สวัสดีครับ คลิปนี้ เอามาดู โกปิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เคลิ่งทำที่ท่องเที่ยวครับ อยู่ อำเภอเมือง บุรีรัมย์ครับ โอ้คันนี้ถอยมา ป้ายแดงเลยครับ ใช้งานมาสองปีแล้ว ครบ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง ก็สภาพยัง สวยอยู่ครับ ยังเงาอยู่เลย โอ้ อยู่ที่ไร่สุขสมบูรณ์ครับ ไร่ จะทำเคลิ่ง ทำหาดทรายครับ น่าจะร้อยไร่อยู่ สองร้อยไร่เลยครับนี่ ใหญ่มากครับ สุดลูกหูลูกตาเลย วันนี้ก็มาสามคันครับ ร้อยสี่สิบ ทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ก็ร้อยสี่สิบครับ โอ้ งานเหมาครับ งานเหมา รถดำก็ประมาณสี่คัน แต่เคลียร์ริ่งก่อน แล้วก็จะเอาดินขึ้นมาถมครับ วันนี้มาไกลครับมาไกล เสร็จจากนี่ลุยต่อ กาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จเดี๋ยวไปถ่ายอยู่กาฬสินธุ์ต่อ โอ้ทำ slope เสียงนิ่มมากครับ รถใหม่ ตรงนี้ก็จะทำเกาะกลางนะตรงนี้ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นหาดทรายทั้งนั้นเลย จะเป็นจะเอาทรายมาลงเป็นหาดครับหาด จะขุดลงอีกครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะ slope ลงจะเอาแบบ ทะเลจำลองอะประมาณนี้ครับ ทางนู้นก็เสียดนครับเสียดน เสียนพดล ขับเองเลยครับ เอารถดำมาด้วย ขับรถขุดด้วย โอ้ หลายอย่างครับหลายอย่าง เป็นรถจาก หนองเต็งครับ แต่จำชื่อเจ้าของไม่ได้แต่จากหนองเต็งบุรีรัมย์นี่แหละ มีรถขุดอยู่สามคันครับ ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าแต่สองร้อย พอมาใกล้ๆร้อยสี่สิบครับ รุ่นพกพาได้ครับ ไม่ยาก ตรงที่น้ำหนักครับน้ำหนักพอบรรทุกได้ครับรถสิบสองล้อบรรทุกได้พอดีเลยสิบล้อก็พอดีครับน้ำหนักไม่เกิน เออไปดูเซดนกันหน่อยครับ เซดนทำลาย ต้นไม้แล้ว การเคลียร์ริ่งวันนี้ก็น่าจะได้ขุดดินขึ้นมาถมครับ อากาศเย็นครับอากาศเย็น เสียดนนี่ทำได้หลายอย่างครับทั้งรถเกี่ยวก็ได้รถเกี่ยวก็ขับได้ครับ รถดำรถแมคโครได้หมด สุดยอดจริงๆครับ อ๋อ ทีมงานตอนน้องเต็งครับ ดูละ อันนี้ก็ยังใหม่น่าจะ เข้ากับคันนี้แหละ ก็น่าจะก่อนครับ คันนี้น่าน่าน่าจะก่อนคันนี้ คันนี้มาหลังครับ ลมหนาวครับ มีป่าแต่ป่าอ้อยครับทั้งนั้น ล้วนๆเลยเขตนี้ครับเขต บุรีรัมย์ติดกับบ้านด่านติดกับอำเภอบ้านด่านครับ แถวนี้มีแต่สวนอ้อย ลุยงานพร้อมลมหนาวครับ โอ้รุ่นนี้มีไฟท้ายเลยนี่ มีไฟท้ายทั้งสองคันน่าจะตัวท็อปครับ สวยนะครับนี่ รุ่นทบขาได้ ไม่ใหญ่มาก นะ slope slope เสียงนิ่มมากครับ ฝั่งนู้นน่าจะเก่ากับเพื่อนนะ ฝั่งนู้นรถ น่าจะก่อนเลย น่าจะได้หลายปีแล้วครับ ร้อยสี่สิบเช่นกันครับ ฝั่งนี้ก็ป่าอ้อยล้วนๆเลย มองไปทางไหนมีแต่สวนอ้อยครับเขตนี้ ลุยแบบนิ่มๆครับ ฝั่งนู้นก็รถดำจอดสองคันนะ น่าจะรอครับรอรถขุดเคลิ่งเสร็จ ตอนแรกผมก็ว่าจะมาถ่ายรถดำด้วยแหละ แต่ยังติดงานเคลิ่งครับยังยังไม่เสร็จ ครับไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ